กราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เช้านี้นะเราจะมาลงให้จีนเช้า เพราะว่านิเคอิวันนี้ไม่มีนะคะ เราจะให้มาลงจีนเช้านะ จีนเช้าของวันที่ 9 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 5 9 เน้นเป็นบนนะคะ แล้วให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะเลข 2 ตัว 3 ตัวจะให้เป็น 5 1 2 5 5 0 5 1 5 2 นะคะ รูดตัวเดียวรูดเป็น 5 นะคะ ต่อมาฮังเส็งเช้าของวันที่ 9 นะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง 9 8 เน้นเป็นบนนะคะ แล้วทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะเลข 2 ตัว 3 ตัวนะคะ จะให้เป็น 8 1 2 นะคะ 80 81 82 รูดตัวเดียวรูดเป็น 8 นะตัวนี้นะคะ ต่อมานิเคอิ VIP นะคะ VIP นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 2 เน้นเป็นบนนะคะ แล้วทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 6 2 4 นะ 2 3 2 4 2 5 รูดตัวเดียวรูด 2 นะคะทุกคน ต่อมาจีนเช้า VIP ของวันที่ 9 6 0 เน้นบนนะคะ วิ่งวินนะคะวินนะคะ 2 ตัวบนล่าง เลข 2 ตัว 3 ตัว 6 0 3 0 1 0 2 0 3 รูดตัวเดียวรูดเป็น 0 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาฮังเส็งเช้า VIP ของวันที่ 9 นะคะ เราจะให้ทุกคนทำการวิ่ง 0 2 นะคะ และทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะนะคะ เลข 2 ตัว 3 ตัวจะให้เป็น 2 4 5 นะคะ 03 04 05 เน้นรูดนะคะ รูดนะ รูดตัวเดียวคือ 0 นะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นเราลงให้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ และถ้าใครอยากจะมาห้อง VIP นะคะ ทัก ID Line มาได้เลยนะ 200 บาทตลอดชีพนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ